โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Achita ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Siren Head นะครับผมหรือไอเป็ดหัวลำโพงอ่ะ ก็ ดูซาวนี่สิ ก็ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลย ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ ว่าผมไม่เคยเล่น เฮ้ย ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มัน โอ้โห วิ่งไปแล้วท่านารูโตะด้วย <laughs> โอ้ my god what is of blah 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 อ่านไม่ออก มันบอกว่าต้องหาทางออกใช่ไหม หาทางนี้ ไม่ใช่ ไม่รู้มันอ่านว่าไงไม่รู้ โอ้โอ้เกม เฮ้ยนี่เต็นท์เราเหรอ อู้ทำไมเกมมันลื่นจังอ่ะ <laughs> ลื่นไป โอ้ลื่นมากเลย มันมีลูกสี ลูกศรชี้ โอ้ไฟฉายโอ้ ทุกคนถ้ามันแปลกๆก็ขออภัยด้วยมันลื่นมากเลย คือเกมมันลื่นอ่ะ <laughs> ลื่น ลื่นปืด มันไม่มีที่ปรับอันนี้ด้วยอ่ะ มันไม่มีที่ปรับ มันลื่น มันต้องให้ไปตรงนี้ก่อนใช่ไหม มันมีกดวิ่งด้วยนะ แต่ว่าแป๊บนึงนะ แต่เมื่อกี้ไซเรนเฮดวิ่งท่านารูโตะ <laughs> แต่ ชิต โอ้ยมันแหลกมากทุกคน ขึ้นนี่ก่อน โอเค มันกระตุกจริงๆนะเว้ยทุกคน อ๋อพอปิดไฟฉายมันก็ลื่นขึ้นนิดนึง อ้าว ว่ามันขึ้นยากจังวะ <laughs> ฮัลโหลแป๊บนึง ขึ้นยากอะ บันไดอะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้ยขึ้นยากมากทุกคน อ้าว ผมตก What เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนผมขึ้นมาได้แล้วนะแต่ว่า หมอให้ไปหยิบช็อตกันว่ะ นี่คืออะไรอ๋อเครื่องส่งสัญญาณ โอ้โห กระโดดลงตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ ครับจริง ทุกคนเปิดไฟมันแหลกอ่ะ ผมรู้น่าจะลงยังไงวิธีลงแบบทางลัดเลยทุกคน แป๊บนึงนะ นี่ฮะ มาดิเฮ้ยมีลูกซองแล้วนะเว้ย ใครพูดอะไรอ่ะ อะไรมันอ่านว่าอะไรเนี่ย กดไม่ได้อ๋อ ผมต้องได้บวกกับมันปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ย <laughs> ตาย <laughs> ไม่อยากบอกได้เริ่มใหม่อ่ะ จริงด้วย โอเคทุกคนผมก็ได้ทำการกลับมา เล่นใหม่อีกครั้งก็โคตรนานเลย <laughs> เดี๋ยวโอ้ตาย คือต้องทำไงต้องยิงมันเหรอ เล่นใหม่อีกรอบฮะ แย่ว่ะ โอเคทุกคน ถ้ารอบนี้ผมตายผมจะไม่เล่นใหม่นะคือมันเล่นยากกว่าจะไปนั่นไปนี่ได้อะเข้าใจไหม คือมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาว่ะ มันอยู่ตรงนั้นทุกคน มันมืดนิดนึงนะทุกคนก็ขออภัยด้วย เกมมันหันไวไปไหนวะฮัลโหล โห เปิดไฟทีเดียว กู อ๋อมันให้เก็บชิ้นส่วนไปซ่อมรถเหรอ โหทุกคนกระตุกมาก ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันกระตุกเกินเพราะว่ามันแบบ เนาะ ถ้าเปิดไฟแล้วไม่ยิ่งกระตุก อู้นี่บ้านใครกัน เฮ้ยล้อรถใคร เพื่อน ยืมล้อหน่อย <laughs> เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้เราต้องเอาไหม อันนี้คือ อ๋อ อะไรไม่รู้แต่ที่รู้มันให้ไปตรงนู้น มันก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆแค่นี้แหละเฮ้ยเกมมันก็มีแค่นี้แหละ โอ้ยเดี๋ยวทุกคนมันวิ่งท่านารูโตะ <laughs> อุ้ยเสียวเลย มันตามผมมาปะเนี่ย จริงด้วยมันตามผมมาทุกคน เดี๋ยวเราจะรอมันไปดีกว่า โอ้เมื่อกี้วิ่งท่านารูโตะมาเลย เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย จังหวะนี้ผมกำลัง วิ่งไปแล้วแบบว่า คือผมไม่อยากตายเข้าใจไหมมันจะได้เล่นใหม่ทั้งหมดเลยคือต้องมาแบบ อ้าวมันนานนะ <laughs> จริงมันนานนะ ไม่ต้องมาเอาแบตเตอรี่เหรอ เออไม่ใช่แบตเตอรี่ถังน้ำมัน เดี๋ยวมึงวิ่งอ้อมกลับเหมือนเดิมแหละ แล้วลูกซองนี้ผมไม่รู้ว่าเอามาทำไมแต่ตอนสุดท้ายผม อยากรู้ว่าถ้าบวกกับมันจะเป็นยังไงว่ามันจะตายไหม <laughs> ลูกซอง ไม่รู้อ่ะคือ ผมไม่เข้าใจเกมนี้เลยว่า ก็แบบว่าพอที่รู้คือมันให้ ทำ quest ใช่ไหมแบบว่าหาอุปกรณ์ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า โอ้ เฮ้ยออกได้แล้ว เพื่อนทำไมขับช้าจัง The End จบแล้วเหรอ ฮะ What โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมกดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วก็ จบแบบนี้เลยเหรอคือแบบ <laughs> ก็แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย